พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี สิบแปด เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ สาระการเรียนรู้ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณพิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ กำหนดคำสำคัญเช่น ครั้งละเท่าๆกัน อันละเท่าๆกัน แล้วจึงสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง แก้ปัญหาการคูณได้ สอง สร้างโจทย์ปัญหาการคูณได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย เด็กๆเตรียมแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้เรามาคิดเลขเร็วชุดที่ สิบแปด กันนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาเริ่มคิดเลขเร็วกันได้เลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาตรวจคำตอบนะคะของกิจกรรมฝึกทักษะหน้า สามสิบสอง ข้อ ห้า กันนะคะ จากโจทย์ก้อยออมเงินวันละ แปด บาท พี่ออมเงินเป็น สอง เท่าของก้อย จงหา พี่ออมเงินวันละกี่บาท เด็กๆเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ สองคูณแปด เท่ากับ สิบหก สอง มาจากไหนคะ สอง คือ สอง เท่าของเงินที่ก้อยออมคือ แปด บาท ดังนั้นนะคะ พี่ออมเงินเป็น สอง เท่าของก้อย ก็จะเป็น สองคูณแปด เท่ากับ สิบหก บาท มาตอบคำถามข้อ สอง กันต่อนะคะ ในเวลา เจ็ด วัน พี่ออมเงินทุกวัน พี่จะมีเงินออมทั้งหมดกี่บาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ เจ็ดคูณสิบหก เจ็ด คือ เจ็ด วัน สิบหก ก็คือ จำนวนเงินที่พี่ออมเงินวันละ สิบหก บาทนะคะ เจ็ดคูณสิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อเด็กๆตรวจสอบแล้ว หากมีจุดใดผิดนะคะ เด็กๆสามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณหนังสือเรียนหน้า สามสิบ กันนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เช่น จำนวน ข้อความ ประโยค สัญลักษณ์ จากนั้นนะคะ กำหนดคำสำคัญ เช่น ครั้งละเท่าๆกัน ทีละเท่าๆกัน จากนั้นเด็กๆจึงสร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ จากโจทย์นะคะกำหนดข้อความมาให้เด็กๆเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ ข้อความแรกเลยนะคะ ดินสอสามโหล ข้อความที่สอง หนึ่งโหลมีสิบสองแท่ง ดังนั้นนะคะ จากข้อความที่กำหนดสร้างโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ แม่ซื้อดินสอสามโหล แต่ละโหลมีดินสอสิบสองแท่ง แม่ซื้อดินสอทั้งหมดกี่แท่ง เด็กๆมาดูนะคะ คำสำคัญในโจทย์คือสามโหล โหลละสิบสองแท่ง เป็นการแสดงการบวกซ้ำกันหลายๆครั้ง ดังนั้นเป็นการคำนวณโดยใช้การคูณ เด็กๆมาหาคำตอบจากโจทย์ที่เราสร้างเมื่อครู่นะคะ แม่ซื้อดินสอสามโหล แต่ละโหลมีดินสอสิบสองแท่ง แม่ซื้อดินสอทั้งหมดกี่แท่ง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือแม่ซื้อดินสอสามโหล แต่ละโหลมีดินสอสิบสองแท่ง สิ่งที่โจทย์ถามคือแม่ซื้อดินสอทั้งหมดกี่แท่ง เด็กๆมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพบาร์โมเดลแสดง จำนวนโหลที่แม่ซื้อนะคะ แม่ซื้อกี่โหลคะ ทั้งหมดสามโหลด้วยกัน และในแต่ละโหลมีจำนวนสิบสองแท่ง ดังนั้นแม่ซื้อทั้งหมดกี่แท่ง เด็กๆมาหาคำตอบกันนะคะ เมื่อเด็กๆวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลแล้วนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ สามคูณสิบสอง เท่ากับเท่าใด มาหาคำตอบโดยแสดงวิธีทำกันนะคะ บรรทัดแรกเขียนดินสอแต่ละโหลมีสิบสองแท่ง แม่ซื้อดินสอสามโหล แม่ซื้อดินสอทั้งหมดกี่แท่ง เด็กๆมาหาผลคูณโดยเริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ สามคูณสอง เขียนหกในหลักหน่วย สามคูณหนึ่ง เขียนสามในหลักสิบ ดังนั้นแม่ซื้อดินสอทั้งหมดสามสิบหกแท่ง เด็กๆมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ สิบสอง อยู่ระหว่าง สิบ กับ ยี่สิบ ซึ่ง สามคูณสิบ เท่ากับ สามสิบ และ สามคูณยี่สิบ เท่ากับ หกสิบ สามคูณสิบสอง ควรอยู่ระหว่าง สามสิบ กับ หกสิบ ดังนั้น สามสิบหก จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา สาม การแก้ปัญหา สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เด็กๆมาสร้างโจทย์ปัญหาการคูณกันนะคะ โจทย์กำหนดประโยคสัญลักษณ์มาให้เรานะคะ เด็กๆจะต้องมากำหนดคำสำคัญกันก่อนนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้เราสร้างโจทย์ปัญหาได้ดังนี้ แม่ซื้ออาหารถวายพระ เก้า ชุด ชุดละ สี่สิบห้า บาท แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ คำสำคัญในโจทย์คือ เก้า ชุด ชุดละ สี่สิบห้า บาท เมื่อเด็กๆสร้างโจทย์นะคะ ที่สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้ว เด็กๆมาหาคำตอบ กันต่อนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเด็กๆมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือแม่ซื้ออาหารถวายพระ เก้า ชุด ชุดละ สี่สิบห้า บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เด็กๆมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันต่อนะคะ แผนภาพบาร์โมเดลแสดงจำนวนชุดอาหารที่ถวายพระมีทั้งหมด เก้า ชุดด้วยกันนะคะ เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งชุดนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาท ดังนั้นแม่จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เมื่อเด็กๆวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เก้า คูณ สี่สิบห้า เท่ากับเท่าใด มาหาคำตอบโดยแสดงวิธีทำกันนะคะ บรรทัดแรก อาหารถวายพระราคาชุดละ สี่สิบห้า บาท ถวายพระ เก้า ชุด แม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมด กี่บาท เด็กๆมาหาผลคูณโดยเริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ เก้า คูณ ห้า เขียน ห้า ในหลักหน่วย ทด สี่ ในหลักสิบ เก้า คูณ สี่ เท่ากับ สามสิบหก บวกทด สี่ เป็น สี่สิบ ดังนั้นแม่ต้องจ่ายเงินทั้งหมด สี่ร้อยห้า บาท ภาระงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ จากข้อความที่กำหนดนะคะ จากภาพนะคะ เป็นเพียงแนวคำตอบนะคะ เด็กๆสามารถสร้างโจทย์ปัญหาที่แตกต่างจากคุณครูได้นะคะ แต่จะต้องมีข้อความที่จำกัดคือ แจกัน สี่ ใบ และจัดดอกไม้ใส่แจกันละ เก้า ใบนะคะ เมื่อเด็กๆทำภาระงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ถ่ายภาพส่งในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ